สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีปีใหม่นะคะ วันนี้ดาอยากจะมาแชร์บทความซึ่งมันจะยาวนิดนึงจากหนังสือ The Secret นะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือเล่มแรกที่ดาอ่าน แล้วก็ทำให้ดาอยากจะอ่านเล่มต่อๆไปนะคะ มันน่าสนใจมาก แล้วก็มีเนื้อหาดีๆมากเลยนะคะ ถ้าใครสนใจไปตามกันได้เลยค่ะ เพราะว่ามันดีจริงๆ อืม ดาอยากจะแชร์ประโยคนี้ หรือว่าบทความนี้เพราะว่าดารู้สึกว่าสิ่งที่เขาพูดมาในนี้สิ่งที่เขาเขียนมามันเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องจริง แล้วก็เราสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตของเราได้นะคะ ในบทความนี้มีหัวข้อว่าให้เงินไปเพื่อให้ได้เงินมานะคะ การให้เป็นการกระทำที่มีอานุภาพสามารถนำเงินมาสู่ชีวิตคุณมากขึ้น เพราะว่าในขณะที่คุณให้ คุณกำลังบอกว่าฉันมีเยอะแล้ว ไม่ใช่เรื่องแปลกที่คนรวยที่สุดในโลกคือคนที่ใจบุญที่สุด พวกเขาให้เงินจำนวนมหาศาล และในขณะที่ให้ จักรวาลก็จะเปิดประตูให้เงินทองไหลมาเทมาหาพวกเขาในจำนวนที่มากกว่านั้นไหลไหลเท่าทวีคูณ อันเป็นไปตามกฎแห่งการดึงดูด กฎแห่งการดึงดูด ถ้าคุณคิดว่าฉันไม่มีเงินพอที่จะแบ่งให้ใคร เห็นไหมล่ะ นี่ไง เห็นไหมว่าทำไมคุณถึงไม่มีเงิน เมื่อคุณคิดว่าตัวเองไม่มีเงินพอสำหรับให้ใคร จงเริ่มให้ และในระหว่างที่คุณแสดงออกถึงศรัทธาในการให้ กฎแห่งการดึงดูดจะต้องให้คุณ เพื่อที่คุณจะได้ให้มากกว่าเดิม แต่เราต้องอย่าลืมข้อแตกต่างระหว่างการให้และการเสียสละ การให้ด้วยใจจริงทำให้เรารู้สึกอิ่มใจเป็นที่สุด แต่การเสียสละไม่ทำให้เกิดความรู้สึกดีๆอย่างนั้น อย่าสับสนระหว่างการให้และการเสียสละ สองอย่างนี้เป็นขั้วตรงข้ามกันเลยทีเดียว อย่างหนึ่งส่งสัญญาณแห่งความขัดสน แต่ในขณะอีกอย่างหนึ่งส่งสัญญาณแห่งความมีเหลือเฟือ อย่างหนึ่งให้ความรู้สึกดี แต่อีกอย่างหนึ่งให้ความรู้สึกไม่ดี การเสียสละจะนำไปสู่ความรู้สึกไม่พอใจในที่สุด แต่การให้อย่างเต็มอกเต็มใจเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำแล้ว ปลาบปลื้มยินดีเป็นที่สุด และกฎแห่งการดึงดูดจะจับยึดคลื่นสัญญาณนั้น แล้วนำพาอะไรๆที่ชวนปลื้มมาสู่ชีวิตคุณมากขึ้น คุณสามารถรู้สึกได้ถึงข้อแตกต่างนี้ ใครเห็นด้วยกับประโยคนี้คะ ใครเห็นด้วยกับบทความนี้คะ ดาค่ะ ดารู้สึกแบบนี้จริงๆนะคะ ตอนที่ดาเจอบทความนี้ คือเมื่อย้อนเวลากลับไปสองปี เออ ปีสองปีก็ได้ คือณตอนที่ดาเริ่มทำงานอะ มันเป็นเรื่องที่แบบเราเริ่มรู้สึกกดดันตัวเอง เพราะว่าเราก็ต้อง ก็ต้องแบบ มีให้พี่น้องเราด้วยเนาะมีให้น้องน้องชายที่เรียนอยู่ด้วยเงี้ยมันก็เริ่มรู้สึกกดดันเริ่มรู้สึกว่าแบบ ทำไมเรามีน้อยจังทำไมเราไม่มีเลยอะไรเงี้ยคือคิดกับตัวเองมาตลอดทำไมเราไม่มีเลยที่จะ มีให้กับน้องๆมีให้กับพ่อแม่อะไรแบบเนี้ย แล้วก็เราก็ save มาก save จนเรารู้สึกว่าเราไม่มีพอแบ่งให้ใครเลยแบบเนี้ยค่ะ แล้วพอมันมาถึงจุดตอนนี้ที่เราอยู่อ่ะมันก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเราเราสามารถจัดการเงินได้นะแล้วก็แบ่งเงินให้กับคนอื่นได้เพราะว่าการยิ่งให้ก็เท่ากับว่าเรายิ่งได้กลับคืนมาค่ะ และในชีวิตคริสเตียนก็เช่นเดียวกันนะคะต้องพูดเรื่องคริสเตียนนิดนึงนะเพราะว่าดาเป็นคริสเตียนค่ะ อืมคริสเตียนเขาก็สอนอยู่แล้วกับการให้เนี่ยการให้ก็เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับนะคะและที่สำคัญคือการให้คือเราต้องให้ด้วยสุดใจของเรามันไม่ใช่ให้ด้วยการแบบอืมก็ให้ให้ไปมันไม่ใช่นะคะเราต้องให้ด้วยความยินดีเราให้แล้วเราต้องรู้สึกมีความสุขมันไม่ใช่ให้แล้วรู้สึกทุกข์ใจค่ะ มันใช่มากเลยประโยคนี้ ในเล่มนี้นะคะ The Secret ความลับค่ะ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ